สวัสดีครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ คันนี้รถเพิ่งออกมาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยังไม่จดทะเบียนนะคันนี้ ใครซื้อไปก็เป็นมือแรกเลยนะครับ กุญแจได้มาสองดอกเลยนะครับ คันนี้นะ ไมล์แค่ สี่พันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร แต่แท้รถสวยไม่มีตำหนินะครับ ชุดสีสวยจากโรงงานนะครับ ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ ยางหน้าหลังเต็มๆรถเหมือนป้ายแดงนะครับ คันนี้ใหม่ๆเลยนะ ดูนะครับผมสวยๆนะฮะ โคตรใหม่ เหมือนป้ายแดงคันหนึ่งนะครับ ฟังเสียงกัน นี่นะครับผมสตาร์ทแล้วนะครับ เงียบๆเลยคันนี้ ไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะฮะ รถสวยไม่มีอุบัติเหตุเลยนะครับคันนี้ ชุดสีสวยทั้งสองด้านนะครับ ไม่มีล้มแปะเลย ใหม่มากนะครับ นี่สติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่เลยนะครับ ใหม่จริงๆคันนี้นะครับ ใครได้ไปคุ้มเลยนะครับคันนี้ เดิมๆจากโรงงาน สวยมาก ใครหาอยู่ต้องจัดนะครับ เวฟร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี นะฮะ รถสวยเอกสารครบนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับผม เป็นมือแรกนะครับ ไปจดทะเบียนได้เลยนะครับ คันนี้เปิดเสนอราคาอยู่ที่นะครับ สี่หมื่น นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับผม รถสวยเอกสารครบ อยากได้อยากโดนนะครับ จัดได้เลยนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ด้านบนนะครับผม